แล้ว
ตอนนี้จะไปเก็บไข่ไก่ เลี้ยงไก่พันไข่500ตัว กำลังจะไปเก็บไก่ไข่กันมาเร็วตามมา เห็นหน้าแม่นะ อ๋อถ่ายไปนี่คืออีกคอกหนึ่ง
นี่คือคอกไก่นะครับ
อันนี้คือคอกไก่ครับ
อันนี้คือสระปลาดุกครับ
อันนี้คือสระปลาดุกครับถ่ายดีๆสิลูกอย่าให้เห็นมือนะอันนี้คือสระปลาดุกเห็นแม่ด้วย
อันนี้
ตอนนี้
นี่คือไก่พัน
คือนายเบนซ์นะครับนายเบนซ์ข้างบ้านเรา
นี่คือไก่พันไข่ครับ
ฟุกด้วยถ่ายหน้าฟุกด้วย
ไม่เอาไม่ถ่าย
มานี่แม่
ไม่เอา
ฟุก
ช่วงนี้ชิเนะ อาเตียกับอา
ตอนนี้กำลังจะมาเก็บไข่
ช่วงนี้ชิเนะ เจ๊กำลังมาเกะขายนะคะ
ไก่ เห็นหน้าแม่ด้วย
อันนี้ตัวผู้ อันนี้ยายและแจ๊ะ
และเจ๊
เดี๋ยวแหละแอะ
อันนั้นนายปลาครับ
ตอนนี้
<laughs>
กำลังจะเข้ามาเก็บไข่
ตอนนี้กำลังเข้ามาเก็บไข่นะคะ ได้เท่าเดิมนะครับ
อันนี้ได้เท่าเดิม
เท่าเดิมเหรอ
มาเช้านี้
5 4 ลูก
เอาเฮ้ยมึงดื้ออะไรกันนะ ฮะ
เฮ้ย เข้ามาไหม
ปีนอะไรกันเดี๋ยวตาคูณด่าไม่ให้เป็น
เฮ้ยอย่าพบ ลงไป
มาเร็วๆฟุกมา ตรงนี้
อันนี้4อันนี้6 ลูกนะครับ
อันนี้
9 12 15
โอเคครับตามมาครับ
มุน
ตอนนี้
ไก่
อย่านะครับ
เดี๋ยวมันจะจิก
ไปก่อนครับ
แม่อุ้มมาเลยมันไม่นั้นหรอก
รู้แล้ว
เท่าเดิมไหมครับ
วันนี้ได้น้อยมากเลยครับ ช่วงนี้จีแนะ เห็นหน้าด้วย
โอ้
ตอนนี้ไก่กำลังไข่นะคะกำลังเก็บไข่อยู่
เฮ้ยลืมกดว่ะแม่ลืมกด
แม่ กดหรือยัง
ยัง
เร็วๆเข้ารีบกด
ลืมเลยลืมตั้งแต่เลย
มาเร็วมาเร็ว
จดละ
ไปทาไก่ดิทาไก่ทาไก่
เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน
นี่
มาข้างนอกก่อน ตรงนี้ก็อีกที่นึงครับ เก็บมานะเบน
เออรู้แล้ว
ฟุกมาหาแม่สิ ไปถ่ายอะไรตรงนั้นนะมันได้อะไร
เห็นไข่ไง ไอ้ตัวผู้ นั่นตัวเมีย
พูดไปด้วยพูดไปด้วย
ไข่
ไข่นี่นายเบ้นข้างบ้านเรามาเก็บ เหลืออีกลูกนึงนะครับ
ยัง
มีอีกไหม
หมดแล้วนะครับ
ทำไมลูกมันน้อยจัง หมดหรือยัง
อันนี้คือขี้ไก่นะครับ
ขี้ไก่
อ้าว มันทำไมไข่บนเนี้ย
แตก
อ๋อมันแตก ถือไว้ก่อน
นี่แม่
เข้าทางไหน
เนี่ย
แม่ไปไม่ได้อ่ะ
มันไปได้ทุกคนเนี่ยแม่ มา ลองยายมันเข้ามา อันนี้ยายเล็กจะเข้ามา
เข้าไปเก็บไข่ครับไปถ่าย
เก็บไข่ ข้อไก่ที่มันไข่มากเยอะที่สุด
มามามา นี่อีก
ไข่ได้ไม่เยอะเหมือน
วันนี้ไม่เยอะครับท่าน
เท่าทุกวัน
เก็บใส่
นั่นคือในป่ากำลังแคะขี้มูก
อันนี้มันทำไมขี้เยอะจังอ่ะ
ไข่มันแตก
ไม่รู้นะครับ
ไม่หายเหรอ
มาเก็บจะ6 โมงแล้วดิมันก็เปื้อนดิ
มันไม่สะอาดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็ไปเช็ด
โอ้ยแตกแตกแตก ช่วงนี้ชี้แนะ
พี่เป็นถ่ายอ่ะ ผักด้วยผักด้วย
ไก่นะครับไก่
ไอเพชร ลงไป
อันนี้ปุ๊กมา
ไอพบ
ถ่ายอีกถ่ายโอ้ยอันนี้เยอะมาก
หน้าคนเจ็บแหละ
เอาไปก่อนไปก่อน
ออกมาออกมา
อันนี้
นี่นะครับไข่ไก่
ทำพูดไป วันนี้ จะได้เต็มถังหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่คนเก็บไข่ครับ
เก็บไข่เก็บไข่ ไปอุ้มออกเดี๋ยวจะออกไข่อีก
ไป
เอามาใส่
นอนนอน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ้าวไป อันนี้เก็บได้หมดแล้วเหลืออีก หน่อยนึง
ครับไก่ไก่
ไป
ไก่พันไข่ครับ
มา โคกันล่วงแตก
วิชาตัวเบา
นี่
หมดยัง
โอ้
หมดยังอ่ะ
มาแล้ว
โอ้
ไม่ได้เต็ม
หมด ทำไมมีแค่ไม่มีแล้วเหรอ
อันนี้ลูกครับ ลูก
มีไหมอ่ะ
ไม่มีมั้ง
อย่าโหน
ไม่มี
ก้านี้ไม่มีครับ หมดแล้วครับ
วันนี้ได้ไม่เต็มแผง
วันนี้ได้หน่อยเดียวครับ
ได้แค่นี้ครับ
ได้เกือบเต็มถัง